สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ บ่าย 3 โมงแล้วนะคะ วันนี้ช่องบ้านสวนคุณครูก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ ร้านอาหารย่านกำแพงแสนนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะ เป็น ร้านออกแนวน่ารักนะคะ สไตล์วินเทจค่ะ
ฟาร์มสเตย์
ก็เป็นแนวฟาร์มสเตย์นะคะ ชื่อร้านว่า The Ugly duckling Learning Farm นะคะ อยู่ใน ตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมค่ะ ค่ะ บรรยากาศของร้านนะคะ ก็จะมี
ร่มเย็น
ต้นไม้ดอกไม้ร่มเย็นนะคะ มีบริเวณให้นั่งรับประทานอาหารหลาย ๆ จุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นริมน้ำนะคะ
พิซซ่าเตาถ่าน
ที่นี่นะคะก็จะมีชื่อนะคะ มากที่สุดก็คือเมนูพิซซ่าเตาถ่านนะคะ อันนี้เป็น เมนูพิซซ่านะคะ ก็มี spinach พิซซ่านะคะ พิซซ่าหน้าผักโขมค่ะ แล้วก็มี พิซซ่าฮาวายเอียนนะคะ พิซซ่าหน้ามาการิต้า พิซซ่าหน้า meat lover นะคะ แล้วก็พิซซ่าหน้าคาโบนาร่าค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไร เดี๋ยววันนี้เราจะสั่งอาหารก่อนอื่นนะคะ เราก็ ต้องวัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็ กดเจลแอลกอฮอล์นะคะ วันนี้เรามีเพื่อนมาด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องลงชื่อเนาะ มีคนช่วยเราลงไปแล้วนะคะ ค่ะ ด้านใน พามาดูแต่ละมุมด้านในก่อนนะคะ
นี่อะไรอยู่ไหน
ก็ บรรยากาศสวยงามนะคะ ตรงนี้เป็น มุมถ่ายรูปนะคะ มุมเช็คอินนะคะเดี๋ยวจะไปเช็คอินให้ดูค่ะ นะคะ สวยงามมากนะคะ สามารถถ่ายรูปได้นะคะ ก็นะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ด้านในนะคะก็จะแนว บรรยากาศร่มรื่นนะคะ เป็นแนวห้องกระจกค่ะนะคะ เลือกนั่งได้เลยนะคะ ว่าจะนั่งตรงไหน ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็น บ่อปลานะคะ สามารถ มาชมปลาได้ อันนี้เป็นปลาทับทิมสีส้ม สวยงามนะคะ ตัวโตเท่าๆกันเลย หันไปดู ด้านในเลยค่ะ บรรยากาศด้านในนะคะ ก็เป็นห้องแอร์นะคะ ติดแอร์เย็นฉ่ นะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันว่าเราจะสั่งเมนูอะไรทานกันค่ะ เมนูนะคะ ก็มีตั้งแต่อาหารคาวนะคะ เมนูตามนี้เลย นะคะ เห็นไหมเอ่ย เมนูยำก็มียำตำนะคะต้มยำแกงส้มแกงคั่ว อันนี้ตำค่ะนะ แล้วก็นี้เป็นเมนูสปาเกตตี้นะคะ และอันนี้นะคะก็ทีเด็ดของร้านเรานะคะ เป็นพิซซ่าเตาถ่านค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารรับประทานกันนะคะ เดี๋ยวพักก่อนแล้วเดี๋ยวมาชมหน้าตาของอาหารที่เราสั่งกันค่ะ ที่ร้านก็เป็นน้ำผึ้งมะนาวค่ะ หน้าตาน่าทานมาก ซูมเข้ามา อันนี้เป็น นมสดคาราเมล ค่ะ ใส่หวานใส่หวาน อันนี้สายสดชื่นนะคะ พี่ออยปะระหว่างที่เรา รอนะคะ ครอบครัวแม่ครัวทำอาหารกัน ก็เดี๋ยวพามาชมกรรมวิธีการทำพิซซ่าเตาถ่านกันนะคะ ว่ามีกรรมวิธียังไงนะคะ เดี๋ยวก็พาไปชมเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็น ก็เป็นขั้นตอนการทำพิซซ่าเตาถ่านนะคะ หรือ นี่อันนี้เป็นเมนูพิซซ่าเรานะคะ ก็ น้องๆก็กำลังทำพิซซ่ากันอยู่ อันนี้เป็นเมนูพิซซ่าหน้าอะไรคะ
ซีฟู้ดครับ
อันนี้พิซซ่าหน้าซีฟู้ดนะคะ โอ้น่าทานมาก ใส่กุ้ง ว้าว เติมหมึกนะคะ ว้าว แล้วก็เป็นพริกหวานค่ะพริกหวานมี3สีนะคะ เหลืองเขียวแล้วก็แดงนะคะ ส่วนอันนู้นตั้งเป็นพิซซ่าหน้าอะไรคะ อ๋อ พิซซ่าหน้าคาโบนาร่านะคะชุบๆหน่อย มาดูครับ เมนูแรกนะคะ ของร้านนี้ก็พิซซ่าคาโบนาร่าค่ะ ว้าว อันนี้ใครชอบแนว เหนียวเหนียวมันๆเนืดๆ <laughs> อันนี้เฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็ฮอทดอก นะคะ อันนี้ก็สลัดทูน่า หอมใหญ่น่าทานมากเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มสลัด เดี๋ยวเราลงมือกันดีกว่า เอามาละน้ำสลัดกันนะคะ อยากรู้จังเลยส่วนผสมมันมีอะไรบ้าง อ๋อน่าจะเป็นงาค่ะ น่าจะอร่อยแหละ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ นี่สปาเกตตี คาโบนาร่า เรียกถูกเปล่าไม่รู้นะรู้สึกเลย แต่ที่รู้ ใช่ค่ะกับบัวค่ะ อร่อยค่ะ เค็มๆมันๆนะคะใช้ได้ใช้ได้พิซซ่ามาแล้ว พิซซ่าหน้าซีฟู้ดนะคะ เมื่อกี้ที่เราไปถ่ายทำเมื่อกี้นี่ไงที่ไม่เสร็จนี่เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงคะแป้งบางเฉียบและจะกรอบนอกนุ่มในนะคะ สีสันในกล้องกับของจริงไหมคะเหมือนกันไหมใช่ไหมคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ต้อง ว้าวอุ่นๆเลยค่ะ
ไปพับทำไมล่ะ
เสร็จค่ะต้องอุ่นนะคะ เมนูแนะนำค่ะ มีหลายหน้านะคะร้านนี้ทำสดใหม่จากเตาเลยค่ะ ต้องข้างใน ว้าว น่าทานมากเลย
อืม
เนื้อเน้นๆนะคะแป้งบางเฉียบนะคะใครที่ชอบทานแป้งชอบทานหน้าพิซซ่ามาทานนี้เลยค่ะ
บ๊ายบายหน่อยดิคุณครู
บ๊ายบายค่ะพาไปชมบรรยากาศข้างนอกก่อนนะคะ
ตาเลยงับ
ก็ อิ่มท้องมากๆเลยนะคะ ก็ขออนุญาตเอาแมสออกนะคะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศด้านนอกนะคะ ของThe Ugly Duckling Learning Farm ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณ คล้ายๆเป็นลานนะคะอเนกประสงค์ให้เด็กๆนะคะ ได้ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ เป็นเครื่องเล่นนะคะ เดี๋ยวพามาชมด้านในนะคะ ตรงนี้ก็จะทำเป็น ทางเข้านะคะ ทางเดินไม้ เป็นไม้จริง แข็งแรงค่ะ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยนะคะ เป็นฟาร์มให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองท่านใดที่พาเด็กๆมานะคะ ก็สามารถเรียนรู้ได้นะคะ มีทั้ง แปลงคล้ายๆเป็นแปลงสาธิตค่ะ แล้วบริเวณด้านนู้นก็มีฟาร์มแพะนะคะ มี เป็ด มีห่านนะคะ เป็ดเทศ ก็ นู่นค่ะไกลๆตรงนู้น ตรงนู้นไกลๆ เดี๋ยวให้กล้องซูม ไกลๆนะคะ ก็มี น้องวัวนะคะ น้องวัว กำลังกินหญ้าอ่อนอยู่นะคะ <laughs> ก็ ตรงนี้นะคะ ไม่มั่นใจว่าต้นอะไรแต่ไม่น่าจะใช่ต้นข้าว นะคะ
ข้าวค่ะ
ข้าวเหรอ
ใช่ค่ะต้นกล้า
อ๋อ เป็นก้าของข้าวนะคะ แล้วก็ดำเอาไว้ 3 ตัวนี้นะคะ เป็นหุ่นไล่กาค่ะ โอ้โห ธรรมชาติสุดๆนะคะ วันนี้จริงๆแล้วอากาศร้อนนะคะ ตอนนี้ก็แดดร่มลงมาหน่อย แดดหุบลงมาหน่อยนะคะ ก็เลย รีบออกมาเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมช่องบ้านสวนคุณครูนะคะ ได้ ชมกันนะคะ ก็อยากบอกว่าที่นี่นะคะก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ มาทางสุพรรณบุรีนะคะนครปฐมหรือทางอยุธยา
วันนี้คุณครูใส่เสื้อเข้ากับชื่อร้านมากเลยค่ะ
ด้านหลังนะคะเป็นUgly Duckling นะคะลูกเป็ดขี้เหร่หรือเปล่านี่ เหมือนเลย สีเหลืองเหมือนเสื้อคุณครูเลยใช่ไหมคะนี่ค่ะ ชื่อร้าน The นะคะอ่านว่า The Ugly Duckling Learning Farm ค่ะ ขึ้นบันไดกันดีกว่านะคะ ว้าว โอ้โห มุมนี้สวยมากเลยค่ะ ตามมาตามมา เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ก็ เก็บภาพที่เป็น วิดีโอก่อนนะคะ เป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ เดินมาอีกแล้วนะคะ ก้อนเมฆเคลื่อนก้อนเมฆเคลื่อน นะคะ เราถ่าย 360 องศาเลยค่ะ ตรงนู้นมีควายเผือกด้วย ไปเดินลงกันนะคะ แดดเริ่มออกแล้วนะคะ แดดเริ่มออกแล้ว เราก็ เดินชมกันเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีบริเวณ ฟาร์มแพะด้วย ตรงนู้นเป็น
เป็ด
เป็ด เขาเรียกห่านนะคะอันนี้ห่านนะคะ goose goose นะคะ แปลว่าห่าน ส่วนอันนี้เป็ดค่ะ ตัวนี้นะคะ ugly duckling นะคะ the ugly duckling นะคะ เป็ดขี้เหร่นะคะ เจ้าห่านน้อยนะคะ ตรงนั้นเป็นควายเผือกนะคะกำลังกินหญ้าทำคล้ายๆเป็น ฟาร์มสเตย์หรือ learning farm นะคะ เป็นฟาร์มสำหรับการ เรียนค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นฟาร์มแพะค่ะ ฟาร์มแพะนะคะนี่ อุ้ยแพะตัวนั้น ท้องแก่ค่ะ
แบะแบะ แบะแบะ
ท้องแก่
แม่
ท้องแก่นะคะ
แม
แพะกำลัง่กินหญ้าอยู่ นะคะ แพะท้องแก่นะคะ มีนมด้วยนมเบ้อเร่อเลย นะคะ แล้วก็ตัวนู้นนะคะ ตัวนู้นตัวผู้หรือตัวเมีย
แม่
ตัวนู้นตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้
ตัวนู้นตัวผู้นะคะ ตัวนี้ตัวเมีย นี่ อ่านให้ฟังนะคะ ตรงนี้เป็นฟาร์มแพะนะคะ ก็แพะพันธุ์ซาเนนนะคะ Saanen goat เป็นแพะสายพันธุ์นมจากแหล่งกำเนิดในหุบเขาซาเนน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แม่แพะซาเนนให้นมประมาณ 3.8 ลิตรต่อตัวต่อวันนะคะ ก็ สองตัวนี้ก็สรุปแล้วน่าจะเป็นตัวเมียนะคะ เป็นแพะที่ให้นมนะคะ ตอนนี้แพะกำลังกินหญ้าบำรุง นมนะคะ ค่ะ ไปดูกันต่อค่ะ นู้นเป็น ฟาร์มไก่ปะ ดูฟาร์มไก่กันดีกว่าว่ามีไก่อยู่ข้างในหรือเปล่า นะคะ อันนี้เป็น It is time to light shine เหมือนจะไม่มี
มีแต่ไข่
แม่ไก่แล้วนะคะ
แต่มีไข่อยู่นู้น
แต่มีไข่อยู่ใน รัง ก็สำหรับวันนี้นะคะ บ้านสวนคุณครูก็พาเที่ยวนะคะ The Ugly Duckling Learning Farm แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่นะคะ ไว้เสาร์อาทิตย์มีเวลาว่างๆ ก็จะพามาเที่ยวกันต่อค่ะ บ๊ายบายค่ะ